ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จากคลิปที่แล้วเบนิมารุก็ได้ถามกีว่า เงื่อนไขในการชนะเกมที่กีเล่นกับจักรพรรดิลูโดล่ามันคืออะไร กีก็ไม่ได้ตอบกลับมาแต่เขากลับยิ้มอย่างชั่วร้ายที่มุมปากของเขา แล้วริมุรุก็ได้ถามกีอีกว่า แล้วคำตอบของคำถามของเบนิมารุล่ะ ถึงแม้ว่าริมุรุจะถามกีไปอย่างนั้น แต่กีกลับไม่ตอบแต่เพียงแค่มองมาทางริมุรุด้วยรอยยิ้มที่ผุดขึ้นมาบนมุมปากของเขา ความรู้สึกอันตรายของริมุรุมันส่งสัญญาณเตือนมาที่ริมุรุ ในตอนนั้นกีก็พูดว่าริมุรุคุง ริมุรุที่ได้ยินกีเติมคำว่าคุงเขาก็รู้สึกเสียวสันหลังว่า ลางสังหรณ์ที่สร้างความไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่ง แต่ว่านี่มันไม่ใช่ระดับลางสังหรณ์อีกต่อไปแล้ว ดูเหมือนว่าริมุรุจะเข้าใจเหตุผล ของการแสดงออกที่ละเอียดอ่อนในทันทีบนใบหน้าของโยไม และโวเดล่าเมื่อริมุรุเพิ่มคำว่าคุงลงไปในชื่อของพวกเขา เพราะว่าตอนนี้หน้าเหมือนกันเป๊ะเลย แล้วต่อมากีก็พูดกับริมุรุว่าอันที่จริง ฉันมีเรื่องอยากจะถามนายหน่อย พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ปฏิเสธ ฉันขอปฏิเสธ แต่กีก็ไม่ได้ใส่ใจแล้วพูดต่อว่า โอ้ ฟังนี่สิ ฉันแค่พูดว่า ระหว่างที่กีกำลังพูดอยู่นั้นริมุรุก็คิดในใจว่า กีไม่ฟังคนอื่นพูดมากเท่าไหร่ อีกอย่างคนอย่างกีไม่ควรโกรธคู่ต่อสู้ที่โหดเหี้ยมนี้ และจากมุมมองของริมุรุเขาทำได้แค่ต้องฟังเรื่องราวอย่างจริงใจ และเขาก็รู้เลยว่า เห็นว่าโยไมแม้จะแสดงออกมาอย่างอ่อนโยน แต่ก็ยังมีความสุขที่จะตอบริมุรุและตอนนี้ก็ถึงคราวริมุรุที่จะต้องปฏิเสธสุดความสามารถระหว่างที่ริมุรุคิดอยู่นานกีก็ได้พูดว่า ฉันต้องการให้นายหยุดไอ้สารเลวลูโดล่า ฉันจะไม่พูดว่ามันยุ่งยากพอๆกัน นายแค่หาวิธีจัดการกับเบี้ย และทำให้แน่ใจว่าฉันจะชนะ ระหว่างที่กีพูดอยู่นั้นเขาก็ได้แสดงท่าทางของผู้ชายที่ไม่มีทางชั่วร้ายมากขึ้น จากนั้นกีก็ได้ลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วเดินมาหาริโมรุแล้วนำมือทั้งสองข้างของเขามาบีบที่ไหล่ของริโมรุแล้วกีก็พูดต่อว่านายจะทำอย่างนั้นเหรอ ระหว่างที่เขาพูดอยู่นั้นมือของเขาที่ลูบไหล่ของริโมรุอยู่ก็ได้เพิ่มกำลังขึ้นริโมรุก็ได้คิดในใจว่าเพิ่มภัยคุกคามขึ้นใช่ไหม แล้วต่อมาริโมรุก็ได้ตอบกลับไปว่า ฉันจะได้อะไรจากการยอมรับข้อเสนอนี้ ริโมรุที่ตอบไปเช่นนั้นก็คิดในใจว่า ในเมื่อฉันไม่สามารถปฏิเสธได้ ฉันก็ต้องใช้มันให้มากกว่านี้ มันอาจจะประมาทในการกำหนดเป้าหมายของกี แต่ก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะเจรจาอยู่ดี แต่ว่าริมุรุก็พูดขึ้นมาว่าฉันขอโทษ แล้วเรื่องราวก็จบลงในชั่วพริบตาเดียว อันที่จริงตัวริมุรุก็รู้ตัวดีอยู่แล้วว่าความจริงที่ว่าเขาคือหนึ่งในผู้คนที่เอาพลังการต่อสู้ส่วนใหญ่ไปจากฝั่งของกี แม้ว่ามันจะเป็นการสร้างสมดุลขึ้นมาใหม่และริมุรุก็กำลังดำเนินการอยู่ ถ้าจะพูดให้ตรงกว่านี้ คงจะไม่เหมาะที่จะส่งสามสาวปีศาจไปยังค่ายของริมุรุ ถ้ากีถูกปฏิเสธที่นี่ แม้แต่ริมุรุก็ยังถูกมองว่าเป็นศัตรูกับกี มันไม่มีทางเป็นไปได้ริมุรุก็เลยเลิกต่อต้านกีและยอมรับข้อเสนอของกี หลังจากที่ริมุรุไม่ต่อต้านกีแล้ว กีก็ได้กลับมายังที่นั่งทันทีในเวลาพอดีกับสำหรับเสียงเคาะประตูเข้ามา หลังจากนั้นประตูก็ได้เปิดออกและชูนะก็ได้เดินเข้ามากลิ่นหอมของชาลอยอบอวนเข้ามาไปทั่วทั้งห้อง และความตึงเครียดก็ได้จางลง บนรถเข็นที่ชูนะเข็นมามีถาดเค้กวางอยู่ด้วย ดังนั้นริมุรุจึงตัดสินใจพัก เนื่องจากริมุรุไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากมันได้ เขาจึงตระหนักว่าสิ่งนี้ไม่สามารถทำให้ปัญหาหลุดลอยไปอย่างแน่นอน ราวกับว่าชาถูกเตรียมเอาไว้สำหรับห้องข้างๆถัดไปเช่นกัน เลขานุการสองคนของริมุรุและสาวใช้สองคนของกี ก็พากันไปที่นั่นริมุรุก็คาดหวังว่าให้พวกเขาไม่เตรียมใจ พวกเขาก็พากันผ่อนคลายอย่างตรงไปตรงมามากกว่าที่คาดเอาไว้ แล้วจิบชาดำที่ทำมาด้วยความเอาใจใส่เนื้อนุ่มชาที่ทำโดยชูนะนั้นผ่อนคลายมาก และมีรสชาติที่ต่างออกไป หลังจากที่กีกินเค้กเข้าไปหนึ่งคำ เขาก็ได้พูดว่าโอ้โห ริมุรุเห็นท่าทางของกีเขาก็คิดในใจว่ามันดีมากเลยเหรอเหล่าผู้ชายที่ได้กินเค้กเข้าไปดูพอใจกว่าอะไรทั้งนั้น แล้วต่อมาเวซาโดก็พูดว่าอ่าจริงๆแล้วเค้กนี่ไม่ใช่แค่ของหวานนะ แต่จากชั้นทั้งหมดมีรสชาติที่แตกต่างกัน ที่หลอมรวมเข้าด้วยกัน เพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสที่เข้มข้นและเป็นชั้นๆ กลิ่นหอมนั่นยอดเยี่ยมมาก แต่ความขมก็ช่วยเพิ่มความหวานริมุรุได้ยินเวลซาโดพูดเช่นนั้น เขาก็รู้สึกโล่งใจมากด้วย เธอก็ได้แสดงความคิดเห็นในเชิงบวก แล้วต่อมากีก็พูดว่า นอกจากนี้ห้องยังตกแต่งในสไตล์ที่ฉันชอบ กีก็ได้เอ่ยชมเชยอย่างไม่ได้คาดคิดเช่นกัน เนื่องจากผู้ชายคนนี้เป็นทรราชริมุรุเขาจึงใช้เสรีภาพในการคิดว่าเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสง่างามที่ไม่ได้ใช้งานแต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีใครสามารถตัดสินผู้คนได้ด้วยแนวคิด และสิ่งนี้ก็จำเป็นต้องมีการวิปัสสนามากกว่าที่คิดเอาไว้แล้วเหล่าโอดะโนบุนากะและคนอื่นๆต่างก็มีความสนใจเช่นกัน เนื่องจากคุณชอบร้านน้ำชาที่คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสถานะของคุณ คุณจึงควรค่าแก่ช่วงเวลาในการวิปัสสนา แล้วต่อมาริมุรุก็ได้ตอบกลับไปว่าอ่างั้นเหรอเยี่ยมมากที่นายเป็นแขกคนแรกที่มาที่นี่เพื่อลิ้มรสของนาย ห้องนี้เป็นห้องนั่งเล่นชั้นยอด และพาคนมาที่นี่เมื่อพวกเขาต้องการเดินทางเข้าประตูมาเท่านั้น แล้วกีก็ตอบว่าอาฮะ ริมุรุที่เห็นกีตอบมาเช่นนั้น เขาก็คิดในใจว่า นี่กำลังพยายามจะทำให้ฉันดูเป็นคนโง่หรือไง แล้วกีก็พูดมาอีกว่าใช่ถูกต้อง หากพวกเขาไม่ทำอย่างนั้นจอมมารจะอยู่ที่ไหน ถ้าพวกเขาต้องการสละเกียรติภูมิของเจ้า ทำไมเจ้าไม่เพียงแค่ซ่อนตัวตนอยู่ในเงามืด และใช้ชีวิตอย่างเป็นสุขในเงามืด ตั้งแต่ต้น ครั้งแรกก็ให้ใช้กระตุ้นเพื่อดึงดูดคู่ต่อสู้ และแสดงเจตจำนงที่จะไม่ยอมทำตามคำพูดของเขาก่อน ที่กีจะรับคำสั่ง การตอบสนองจำเป็นต้องเปลี่ยนตามคำตอบของกี แต่กีก็ยิ้มให้กับปฏิกิริยาของริมุรุ กีก็ได้พูดว่า ฮ่าฮ่า แล้วฉันก็แอบไปคิดในใจน่ะเหรอ ตลกมาก ริมุรุที่ฟังกีอยู่นะเขาก็คิดในใจว่ามันไม่ตลกเลย และฉันก็รู้สึกเหมือนว่ากำลังถูกกีล้อเล่นอยู่ด้วย แล้วต่อมากีก็พูดอีกว่านายดูดีใจมากไม่เป็นไร ฉันจะปล่อยให้ปัญหาหมดไป แม้ว่านี่จะเป็นคำพูดของฉัน แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนาย ฉันต้องการจะทำสงครามต่อไป และทำลายจักรวรรดิแบบนั้น เมื่อพูดถึงเรื่องนี้กีก็ได้จิบชาดำอย่างสง่างาม เจียมเนื้อเจียมตัวเหมือนกับราชาที่ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน ไม่เพราะว่าเป็นจอมมารจะเรียกว่าเป็นราชาก็ไม่ได้ แต่ว่าผู้ชายคนนี้ได้ขว้างลูกระเบิดออกมาอีกลูกตรงๆ กีก็พูดอีกว่านั่นก็คือทำให้เบี้ยของลูโดล่ากลายเป็นศูนย์โดยที่ไม่ฆ่าลูโดล่าริมุรุรู้สึกอย่างนั้นเมื่อกีพูดตะกุกตะกากเพื่อคำตอบคำถามของเบนี้มารู้ นั่นแหละไม่มีคำจำกัดในความเข้มข้นของเงื่อนไขในชัยชนะสำหรับเกมแม้ว่าพวกเขาจะเป็นเช่นนั้น สิ่งเดียวที่ถูกจำกัดก็คือกฎที่ผู้เล่นจะไม่สามารถยิงกันเองได้ โดยตรงพูดอีกอย่างก็คือผู้เล่นจะไม่สามารถเข้าร่วมลงสนามได้ แล้วต่อมาริมุรุก็พูดว่า ฝ่ายตรงข้ามจะต้องยอมรับความพ่ายแพ้หรือว่าความตาย และการที่ไม่สามารถเล่นเกมต่อไปถือว่าเป็นเงื่อนไขในชัยชนะใช่ไหม พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นกีก็ตอบว่าใช่นั่นแหละ เมื่อชาดำยังอยู่ในปากของกีกีก็ได้พยักหน้า นั่นคือจักรพรรดิลูเดล่าและกี ดูเหมือนว่าจะต่อสู้กันมานานกว่า สองพัน ปี มีการต่อสู้ แต่ไม่มีการเปิดไพ่ตายโดยตรง มีการต่อสู้หลายครั้งก่อนหน้านั้น แต่ตั้งแต่การกำเนิดของมิลิม และการหายตัวไปของเวลดานาวาราชาดารามังกร ทั้งสองก็ถูกกำกัดมากขึ้น การต่อสู้ระหว่างทั้งสองคนก็ได้ส่งผลกระทบอย่างมากต่อโลก และจากนั้นก็ได้กลายเป็นว่าไม่สามารถใช้กำลังเต็มที่ในการต่อสู้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเหตุผลของหัวข้อไปไกลเกินไปหน่อย แต่ดูครั้งหน้าริมุรุก็รู้ว่ามันไม่ได้น่ากลัว การต่อสู้ก็ยังคงดำเนินไปจนถึงวันนี้ กีก็ได้รักษาโลกให้สมดุลในขณะที่เพิ่มจำนวนเบี้ยในมือของเขา ดูเหมือนว่าจะมีสัตว์เวทมนต์อายุยืนยาวจำนวนมากในหมู่พวกเขาด้วย และกีก็รอให้พวกมันวิวัฒนาการอย่างช้าๆ อย่างไรก็ตามไม่มีใครในเจ้าแห่งปีศาจจอมมารแห่งดาราแปดแฉกที่จะรู้จักใจแท้จริงของกี แม้แต่แม่ริมก็ยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับเกมที่กีและลูโรล่ากำลังเล่นกันอยู่ แล้วต่อมาริวรุก็ได้พึมพำว่า อ้าวแล้วคุยกับฉันทำไมเนี่ย แต่เขาก็คิดในใจว่าแน่นอนว่า กีเป็นคนแรกที่ผลักดันรูโรล่าให้มาถึงจุดนี้ ไม่จำเป็นต้องพูดกีก็รู้ว่ากองทัพของจักรวรรดิถูกทำลายลงแล้ว แน่นอนว่าการไล่เวทมนต์อันยิ่งใหญ่นั้นอย่างต่อเนื่อง จนทำให้กีไม่สังเกตเห็นมันจึงเป็นเรื่องที่แปลก แล้วต่อมากีก็พูดว่าแน่นอนว่าการฆ่าทั้งหมดนั้นถูกต้อง ชิ้นส่วนของเด็กชายรูโรล่านั้นไม่ได้เพิ่มขึ้น แน่นอนว่ากีก็รู้จุดประสงค์ของรูโรล่าในการให้กำเนิดการนี้ด้วยหรือไม่ริมุรุก็ได้ยินข้อเท็จจริงที่ถูกต้องจากปากของกี เป้าหมายของรูโรล่านั้นได้ผล เพื่อใช้ความพ่ายแพ้เป็นการกระตุ้นให้ผู้ที่รอดชีวิตมีการวิวัฒนาการ การทำเช่นนี้เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากสาธารณชน ฝึกกองทัพแล้วให้พวกเขาเผชิญหน้ากับภัยคุกคามโดยตรง และระบุการวิวัฒนาการจากผู้ที่รอดชีวิต นั่นคือกลยุทธ์พื้นฐานของรูโรล่าหรือไม่ หลักฐานก็คือแม้แต่กองกำลังสำรวจของจักรวรรดิท้ายที่สุดแล้วก็ถูกเวโรล่ากวาดล้างไป แต่บางส่วนก็พัฒนาไปเป็นอมตะ กีได้ใช้กลยุทธ์เดียวกัน คนที่ยังไม่ลืมตาตื่นไม่มีค่าเหมือนเบี้ย และเป็นเพราะกีมีความคิดแบบนั้นเอง ที่เขายอมจำนนต่อความบาดหมางระหว่างสัตว์ประหลาด ยิ่งคนที่ลืมตาตื่นขึ้นมา เป็นจอมมารที่แท้จริงมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะยิ่งมีประโยชน์มากขึ้นเท่านั้นในเกม ด้วยสิ่งนี้เป็นหลักฐาน คือคำถามที่เหลือคือจุดที่ว่าการประลองจะเริ่มต้นขึ้น ด้วยเหตุนี้มีพลังมากกว่าอีกด้าน ช่วงเวลาแห่งความแน่นอนก็คือช่วงเวลาแห่งชัยชนะและความพ่ายแพ้ มันยากอย่างไม่คาดคิดที่จะทำอย่างนั้น และมีบางครั้งที่มีผู้คนเข้ามาขวางทาง และจนถึงตอนนี้ก็มีการต่อสู้อย่างต่อเนื่องโดยที่ผู้ชนะ ไม่ถูกดึงออกมาเนื่องจากเป็นแผนการเติบโตระยะยาว ทั้งลูราล่าและกีจึงอดทน สร้างปัญหาให้กับผู้คนที่อยู่บนพื้นโลกนี้มาก แต่แค่ผ่านเวลาให้สองคนนี้ แล้วต่อมากีก็พูดอีกว่าครั้งนี้ก็เช่นกัน ถ้ามีคนหลายสิบคนรอดจากวอเดล่า เป็นการต่อสู้ของพวกเขาก็น่าจะมีการปลุกพลังในหมู่ของพวกเขาด้วย พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่านั่นก็คือลูราล่าไม่ได้มองฉันไว้ในสายตาของเขา และกีก็ปฏิบัติต่อริมุรุในฐานะผู้นำที่ยอดเยี่ยมค่อนข้างท้อแท้ แต่มันก็คือความจริง แล้วต่อมาริมุรุก็พูดอีกว่า ดังนั้นฉันจะใช้ช่องว่างนี้เพื่อโจมตีจักรวรรดิ แล้วกีก็พูดว่าทำในสิ่งที่นายต้องการ ข้าไม่จำเป็นต้องพูด แต่เจ้าก็น่าจะรู้ว่าการต่อสู้อย่างเปล่าประโยชน์นั้นไม่มีประโยชน์ แล้วต่อมาริมุรุก็คิดว่าหากการแสดงกำลังเป็นปฏิปักษ์ต่อพวกเขาล้มเหลว ในการเป็นภัยคุกคามต่อพวกเขา จะเป็นการเพิ่มจำนวนของเหยื่อเท่านั้น และไม่สมเหตุสมผลในเชิงกลยุทธ์ และควรปฏิเสธทางเลือกในการส่งกองกำลัง แล้วต่อมาริมุรุก็ถามกีว่า นายรู้หรือเปล่าว่าคนของลูเดล่ามีคนที่ต้องเฝ้าระวังไหม พอได้ยินเช่นนั้นกีก็ตอบว่าใครจะไปรู้ ข้าแค่เน้นการออกกำลังกายของมือ ถ้าข้าแข็งแกร่งที่สุดข้าไม่สนใจหรอกนะว่าอีกฝ่ายจะแข็งแกร่งหรือว่าอ่อนแอแค่ไหน พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่าคำพูดนี้เย่อหยิ่งเหมาะสมกับตัวตนของชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ผู้ชายคนนี้แบบนี้แหละในเกมอย่างไพ่นกกระจอก อย่ามองว่าฝ่ายตรงกันข้ามจะปัดไพ่อย่างไรจากนั้นเมื่อรู้สึกว่าคุณสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายคุณก็เล่นแค่อย่างคล่องแคล่วและเป็นคนรับชัยชนะอย่างเต็มๆอย่างไรก็ตามหากเป็นเพียงแค่โชคสวรรค์และความสงบสุขโดยโชคดังนั้นคุณจึงไม่ต้องการเป็นคู่ต่อสู้ไม่ว่าทางใดหัวข้อของเกมทำให้ริมุรุเริ่มสร้างความสัมพันธ์ที่แปลกๆแต่ริมุรุก็คิดว่าเขาจะขอเข้าประเด็นหลังอีกครั้งแล้วต่อมาริมุรุก็พูดว่าอย่างไรก็ตามเราและจักรวรรดิต้องแยกแยะระหว่างถูกผิดไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ฉันจะทำตามความเชื่อมั่นของฉันเนื่องจากปัญหาที่เกิดขึ้นไม่สามารถละทิ้งได้จึงจำเป็นต้องสนทนากับจักรพรรดิลูลาล่าถ้าอย่างนั้นก็ควรที่จะรอจนกว่ากระทั่งกระดานนี้จะอยู่ในตำแหน่งที่เอื้ออำนวยก่อนที่จะมีการสนทนากับอีกฝ่ายพอริมุรุพูดเช่นนั้นเบนิมารุก็พูดว่าท่านริมุรุท่านจะไปที่นั่นด้วยตนเองหรือเบนิมารุก็ได้ถามริมุรุด้วยท่าทางประหลาดใจเล็กน้อยแต่ก็ไม่มีการยอมแพ้ในที่นี่แล้วต่อมาริมุรุก็ตอบว่าช่วยไม่ได้เราไม่ควรฆ่ายูกิแต่เราก็ควรจะพบกับเขาและมุ่งไปสู่ความสามัคคีในเงื่อนไขที่เอื้ออำนวยพอนี้เช่นนั้นเบนิมารุก็พูดอีกว่ามันจะไม่อันตรายเหรอ แต่ว่าริมุรุก็ตอบว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมันก็อันตรายสมมุติว่าถึงแม้ว่าจะมีคนที่ทำสนธิสัญญาสันติภาพในอดีตนายจะเชื่อไหมฉันจะไม่ทำให้มันเป็นอุบายที่จะทำให้ฉันประมาท เมื่อริมุรุออกไปเดินเล่นนักฆ่าก็จะใช้โอกาสนี้เพื่อลอบสังหารตัวเขาถ้าเป็นเช่นนั้นริมุรุก็ต้องเฝ้าระวังตลอดเวลาและจะไม่สามารถระบุเป้าหมายของชีวิตที่สบายได้ ริมุรุไม่ต้องการที่จะให้มันเป็นอย่างนั้นและเขาก็จำเป็นต้องทำมันแล้วต่อมาเบนิมารุก็พูดว่าครับงั้นข้าจะไปด้วย แน่นอนว่านั่นคือคำตอบของเบนิมารุเบนิมารุก็ได้ยิ้มอย่างไร้เดียงสาเพื่อตอบสนองคำพูดของริมุรุริมุรุที่ได้ยินคำตอบของเบนิมารุเขาก็คิดว่าเขาโอเคกับเรื่องนั้นริมุรุเขาสามารถบอกได้เลยว่าทัศนคติของเขามีความมุ่งมั่นในตัวเองว่าเขาสามารถปกป้องริมุรุได้แน่นอนว่าเบนิมารุนั้นน่าเชื่อถือจีก็ได้มองการสนทนาของพวกริมุรุและเบนิมารุและคิดว่ามันช่างน่าตลกและก็ได้หัวเราะออกมาฮ่าฮ่าพวกเจ้าดูน่าสนุกและเป็นพันธกิจก็น่ายินดีเช่นกันนอกจากนี้ยังมีความมหัศจรรย์ใจที่รู้สึกเหมือนว่ามีช่องว่างสำหรับการวิวัฒนาการพอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่าแค่นั้นแหละเบนิมารุเป็นมือขวาที่ฉันพึ่งพามากที่สุดพอได้ยินเช่นนั้นจีก็พูดว่าอ้าวไม่ใช่ดีอาโบหรอกเหรอพอได้ยินจีถามเช่นนั้นริมุรุก็ตอบว่าอ่าผู้ชายคนนั้นแข็งแกร่งแต่ฉันก็พูดอะไรไม่ได้เขาเป็นคนที่มีปัญหาพอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นจีก็ตอบว่าฉันเข้าใจแล้ว พอได้ยินกีตอบมาเช่นนั้นริมุรุก็รู้สึกเลยว่าเหมือนกับว่าเขาถูกกีสงสารอยู่ และมีความรู้สึกได้รับการปฏิบัติเหมือนกับเป็นเพื่อน เมื่อริมุรุดูปฏิกิริยาของกีเขาก็เข้าใจว่ากีเองก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นกัน แล้วต่อมาริมุรุก็ได้ถามกีว่า ดังนั้นฉันมีสิ่งหนึ่งที่ต้องการจะยืนยัน พอกีได้ยินเช่นนั้นเขาก็พูดว่า อะไรนะ และริมุรุก็พูดว่าลูดาร่านั้นเขาสามารถมอบทักษะขั้นสูงสุดให้กับผู้อื่นได้หรือไม่ พอริมุรุถามไปเช่นนั้นแล้วกีก็ได้หลีตาลงด้วยความรู้สึกชื่นชม แล้วกีก็พูดว่า ฉันดีใจที่นายรู้ อย่างที่นายพูดลูดาร่ามีความสามารถที่น่าสนใจ ในการให้คนอื่นยืมพลังของเขา พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุก็พูดว่าจริงเหรอ แล้วกีก็ตอบว่านายรู้เรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขของเงินกู้ไหม พอได้ยินกีพูดเช่นนั้นริมุรุก็คิดในใจว่า นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมาก มีเพียงแค่กีเท่านั้นที่รู้เงื่อนไขว่ามันเป็นอย่างไร เขาก็สามารถกำกัดขอบเขตของตัวละครในฝั่งของ Imperial Guardian ที่จำเป็นต้องได้รับการปกป้องให้แคบลงได้ ตอนนี้ก็ถูกตัดสินให้น้อยลงกว่าสิบแต่ไม่ดีที่จะเชื่ออย่างสมบูรณ์ว่านี่คือ แต่วันที่ริมุรุกำลังคิดอยู่นั้นกีก็ได้พูดว่าอย่ากังวลพลังของชายคนนั้นไม่ได้ทรงพลังทั้งหมด สิ่งที่สามารถยืมได้ก็คือความเสื่อมโทรมและอำนาจที่จำกัด ส่วนวัตถุแห่งการให้ยืมอย่างน้อย ต้องตื่นขึ้นมา และสามารถทำหน้าที่เป็นภาชนะของอำนาจ พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเขาก็คิดในใจว่าดูเหมือนว่าเงื่อนไขที่เขาจะไม่รู้ซึ่งมันอันตรายต่อเขา และริมุรุก็พยายามถามโดยบังเอิญ และกีก็ได้ตอบกลับมาอย่างเฉียบขาด ด้วยวิธีนี้ข้อมูลทั้งหมดที่ริมุรุต้องการจะทราบ จะถูกรวบรวม และนั่นก็เป็นวิธีที่มันเป็น ไม่มีการคุกคามที่ถือว่าเป็นทักษะขั้นสูงสุด กีเป็นคนเดียวที่พูดได้ริมุรุก็อยากจะตะโกนออกไปว่าแบบนั้นจริงๆมิริมเองก็อาจจะเป็นหนึ่งในประเภทเช่นเดียวกันกับกี ความแตกต่างในความรู้สึกนั้น อาจจะทำให้เรื่องยุ่งยากมองไปที่เค้กแสนอร่อยของกีริมุรุก็ได้รู้สึกโกรธเล็กน้อยเมื่อนึกถึงมันริมุรุก็รู้สึกหงุดหงิดกับการขาดเนื้อหาและการแสดงออก และยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นเมื่อได้รับมอบหมายงานราวกับว่ามันเป็นธุระของเขา แล้วต่อมาริมุรุก็พูดว่า ฉันขอเวลาหน่อยแต่กีก็ตอบว่าโย่ มันไม่ควรจะพูดบางสิ่งที่สำคัญมากในตอนนี้ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าที่นี่จะเต็มไปด้วยบรรยากาศของการสิ้นสุดการเจรจาอย่างใกล้ชิดริมุรุก็อารมณ์เสียมากจนจะเอาส้อมไปจิ้มกับเค้กของตนเองด้วย เมื่อคิดถึงเรื่องสิ่งต่างๆ สิ่งที่สำคัญก็คือต้องเสริมด้วยน้ำตาลริมุรุตัดสินใจที่จะไม่หลงทางโดยกี และใจเย็นลงเพื่อรวบรวมข้อมูล แต่ว่าช่วงเวลาแห่งความเงียบงันก็ได้มาเยือน คลิปนี้ผมก็แปลได้เท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอจบไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า